พี่น้อง เดี๋ยวนี้เฮามาขุดมันอีกแล้ว มันที่เฮาปั่นต้นไว้ ขุดยาก ปั่นต้นลงไปแล้วต้นมันมื่น รถมันฟรีไปนะ พอรถฟรีแล้วก็บัดทีนี้ยกผานแหน่ก็หัวขาดมานึ่งมาเนิดเลยพี่น้องเอ้ย หัวขาดหลาย มันแล่นคอยบ่ได้ แล่นคอยมันฟรี แล่นแฮงๆ ก็หัวขาด หัวหัก หัวขาดคัก มันบ่ขึ้นบ่เบิด มันพอยกผานปั๊บ มันก็บ่ขาด มันก็บ่ขึ้น หัวมันขาดอยู่ข้างล่าง หัวขาดหลายคัก แล้วแล่นไวหัวตำแฮงแน่ก็หัวหัก หัวมันกรอบ หัวมันกรอบ มันหักง่าย แป้งมันยังบ่ค่อยดีปานใด เฮ็ดยากหมู่ที่เอารถปั่นต้นลงน่ะ แทกก็แทกยาก เก็บก็เก็บยากเด้อบัดนี้ หัวขาดหลาย มันแตกสีกออกจั่งซี้ พอตำตึกสีกแตกจากออกโลด มันบ่ขึ้นมาเป็น อันนั้นคือคนตัด คนตัดต้นมันบ่ค่อยขาดออกจั่งซี้ มันขึ้นเป็นเงา เป็นเงา เป็นเงา เบิ่ง มันบ่ค่อยขึ้น พุ้นน่ะ ขาวออกลากเลย ก็สิได้ตัดต้นเอาละพี่น้องเอ้ย หัวมันก็หัวใหญ่แน่น้อยแน่ ผสมกัน